ดักลอบต้องหมั่นกู้ เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยว อยากเกี่ยวทักมาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาสูบน้ำครับ เสียงดังแน่นะครับเนาะ นะครับ สระน้ำของเฮาครับ ขนาด 50 ไร่เนาะครับเนาะ อยู่กับเจ้าคูโบต้า ET ครับ 115 ปั๊มหน้าสองครับ ส่งหน้าสองครับ ทั้งหมดก็ฮอดต้นไม้พุ้นแล้วพี่น้อง ท่อก็ทั้งหมดก็ 60 ท่อน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้ำสิแฮงส่ำใดครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ตอนวางท่อ วางท่อมีอีหยังแน่ วางท่อมีอะไรมั่งครับ จุดต่อสายก็เป็นข้อต่อหน้าสอง เป็นสามทางครับ หน้าสามทางหน้าสอง ออก 1 นิ้วครับ แป๊บหน้าสองครับ สีฟ้าๆ เนี่ยครับ อาจสิสั่นแน่นะครับเนาะ โอ้ หญ้านั่งก้อนขี้ไถพี่น้อง ให้น้ำไว้ก่อนครับ ว่าสิหยอดข้าวโพด ดินคือแห้งเดี๋ยวบุนี่ครับ ก็เลยสูบน้ำก่อนครับ ไอ้ผ้ายางไอ้เบิ่งข้างบนครับ ครับ ก็เดินมาถึงแล้วครับ นี่ครับ เป็นสายน้ำพุ่งครับ สายน้ำพุ่งขนาด 5 รูนะครับ ออกห้าแฉกครับ บ่รู้ว่า FC สิพอมองเห็นบ่นะครับเนาะ ม้วนหนึ่ง 200 เมตรนะครับ อันนี้ผมมาตัดความยาวที่ 50 เมตรนะครับ อันนี้มันส่งมาไกลนะครับ มันก็ปล่อยได้เทื่อละ 3 เซนนะครับ อันนี้น่าจะพอครับข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันครับ นะครับ เห็นละอองน้ำไหมครับ อีก 2-3 มื้อน่าจะมาไถได้ครับ ที่เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ 6 ไร่นะครับ อันนี้มันที่ปล่อยเพิ่นเช่าเลี้ยงควายนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นเห็นเฮาว่าสนใจ เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นยังไงครับ เพิ่นสิเอาซื่อๆ ไหมครับ ก็เลยว่าเอาบ่ได้ครับ เพิ่นบอกว่า สิมาเอาซื่อๆ จั่งใด ก็เลยซั่นก็บ่ต้องเอาเขามาเลี้ยงครับ ก็เลย ดีมีสายน้ำหยดอยู่แล้วนะ สายน้ำพุ่งอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็เลยทำการมาไถ อันนี้ยน อันนี้มันอยากสั่นน้อยนึงครับ โดนโจรตัด โจรยังมาหาลักตัดสายกันครับ ว่าดามสิฮอด มันสิว่างมาฮอดทุกเส้นเลยเด้อครับ สองเส้นนี้ไปสูบอยวน อีกแปลงหนึ่งนะครับ ขอหามันใส่ยังไงพวกตัดสายของกัน ก็น่าจะใช้เวลาสูบอยู่ประมาณจัก 3 มื้อครับ จากการคาดการณ์ น่าจะอยู่ประมาณ 3 วันครับ สายยางล่ม เดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าสิออกไปซื้อสายเพิ่มอีกครับ อีกจัก 10 ม้วนครับ คือวางให้มันเต็มเลยครับ ก็คือเวลาให้น้ำเขาก็จะบ่ต้องแบบ บ่ต้องย้ายแป๊บ บ่ต้องย้ายสายนะครับ คือวางให้เต็มมาเลยครับ ก็ลงทุนแน่นะครับเนาะ สายก็ 200 เมตร ก็จะอยู่ประมาณ ม้วนละ 290 บาทนะครับ ก็จะมีสามทางแยก โอ้โห เกือบล้มนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาให้ฟังนะครับเนาะ มีสามทางนะครับ สามทางหน้า 2 หน้า 2 นิ้วออก 1 นิ้วนะครับ กับวาล์วบอล อันนี้ต้องไปเช็คราคาทีหนึ่งครับ เพราะว่า อันนี้ของเก่าเนี่ยผมซื้อมาแต่หลายปีแล้วนะครับ แรกว่าสิเอาปั๊มหน้าสี่มาสูบครับ อันนี้เบิ่งแล้ว สายมันรับแฮงดันบ่ไหวนะครับ เดี๋ยวสายมันสิแตก ท่อมันสิหลุดบ่อยนะครับ ก็เลยเอาหน้าสองมาสูบเอา มื้อนี้ก็ลงมาวางท่อมื้อเช้า วางสายมื้อเช้านี่ก็ เพิ่งได้สูบได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนี่ครับ เดี๋ยวถ้าให้น้ำเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวจะพา FC มาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่งการหยอดข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวสิใส่ รถไถเดินตามนะครับ อันนี้ตอกเข้าเนี่ยครับ หยอด ก็มีเครื่องหยอดอยู่นะครับ ครับ จังไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ